เสร็จแล้วเพื่อนๆเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวดำมูนกลอยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากอีกเมนูหนึ่ง เราไปเข้าครัวดูส่วนผสมและวิธีทำไปด้วยกันเลยนะคะ จะนำกลอยมาแช่นะคะ เราจะแช่ ล้างสักสองรอบแช่ไว้เท่ากับข้าวเหนียวอ่ะแปดชั่วโมงนะคะ เราจะแช่ไว้แปดชั่วโมง เราจะล้างน้ำออกสักสองรอบ เราจะแช่ไว้แปดชั่วโมงเท่ากับข้าวเหนียวนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเราจะแช่รวมกันกับข้าวเหนียวดำเลยนะคะ เราใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูสองถ้วยตวง เราจะแช่รวมกันเลยข้าวเหนียวดำหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เราล้างเบาๆออกสักสองน้ำสองน้ำแล้วเราก็จะแช่ไว้แปดชั่วโมงเช่นเดียวกับกอยนะคะ เราก็มะพร้าวขูดไว้โรยเกลือนิดหน่อยนะคะโรยพอประมาณนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราเอามาใส่ลังนึ่งนะคะ เราจะนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อกันขนมเราขายหมดช้ามะพร้าวจะได้ไม่เสียและไม่บูดนะคะ คราวนี้ข้าวเหนียวเราได้เวลาแล้วเราก็มาล้างสักสองน้ำนะคะ สองสามน้ำ ให้สะเด็ดน้ำรอนิดนึง ให้สะเด็ดน้ำออกให้หมดนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอากอยมาล้าง กอยนี่ต้องล้างให้ดีนะเพื่อนๆ ล้างเมือกสีขาวออกให้หมด แต่นี่เราใช้กอยสดนะคะ เราก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ บีบน้ำออกให้หมดเลย เสร็จแล้วเราล้างซึ่งมานะคะ เอาผ้าขาวรอง ใช้ใบเตย ลง ใช้ใบเตยวางลงไปสัก สองสามใบนะคะ ข้าวเหนียวลงนึ่งเลย เราจะเอาเอากลอยวางนึ่งพร้อมข้าวเหนียวเลยนะคะ วางคนละฝั่งไปเลย เราจะไม่ผัดเพราะว่าวิถีบ้านนอกของเราใช้นึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราขึ้นตั้งไฟ เราจะใช้เวลานึ่ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือจนกว่ากลอยและข้าวจะสุกนะคะงาขาวคั่วนะคะสักสองช้อนโต๊ะ งาคั่วเสร็จเราก็มาผสมกับน้ำตาลนะคะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะไว้โรยหน้าขนม โรยหน้าข้าวเหนียวมูนกลอยของเรานะคะ คราวนี้เราก็มาทำในส่วนของตัวกะทินะคะ เราจะใส่หัวกะทิลงไป เราจะใช้กะทิสดนะคะ น้ำตาล เกลือ เราก็จะผสมคนทุกอย่างให้เข้ากัน เอาแค่ร้อนๆน้ำตาลละลายนะคะ เราจะไม่เอาจน กะทิแตกมันนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายกะทิร้อนแล้วเราปิดไฟเลยนะคะ เราจะไม่เอาจนกะทิแตกมันนะคะ เราปิดไฟเลย แล้วก็เอาข้าวเหนียวร้อนๆนี่ลงใส่หัวกะทิเลย ผสมเลย ตอนที่กะทิก็ร้อนข้าวเหนียวก็ร้อนนะคะ จะใส่กลอยลงไปพร้อมกันเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้สักยี่สิบนาทีนะคะ รอให้ข้าวเหนียวดูดซับน้ำกะทิ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ แล้วเพื่อนๆเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ นี่เมนูเราพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะจ๊ะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวอิ่มอร่อยเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆเผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรแบ่งปันสู่ทำกินนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย